สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการแจก True Money Wallet นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะแจกมูลค่า 200 บาทนะครับผม200 True Money Wallet นะครับ ใครที่กดรับซองได้เท่าไหร่เนอะก็มาคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะครับภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าได้เท่าไหร่เนอะโอเคเริ่มต้นนะครับก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ทั้ง 3 ช่องนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rich at Home นะครับ มี Money Channel นะครับแล้วก็ Findmoney นะครับผมก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามทั้ง 3 ช่องด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นผมขออนุญาตไปสร้างซอง True Money กันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอสร้างซองสักครู่นะครับผม ก็นี่กดส่งซองของขวัญนะครับยอด200 บาทนะครับมูลค่า200 บาทนะเอาแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ คนรับทั้งสิ้นเอาทั้งหมด99 คนนะครับเลขสวยๆนะครับผมกรอกคำอวยพรก็เฮงๆรวยๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็กดสร้างซองมูลค่า200 บาทไปนะครับส่วน ลิงก์ซองที่กดรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์แล้วก็เอาไปแปะไว้ตรง description ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ได้รับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่ไม่ได้รับนะครับก็ยังไงกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีมาแจกอีกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มากดเล่นเกม The Treasure Hunt ตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาตรงนี้เนาะ ผมก็จะ เอาลิงก์นะครับลิงก์ที่รับกุญแจเพื่อใช้ในการเปิดหีบสมบัติตรงนี้นะครับแปะไว้ภายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดจากลิงก์แล้วก็รับกุญแจได้เลยนะครับแล้วก็เอามาเปิดกล่องเพื่อรับเงินจาก True Money Wallet กันนะครับตรงนี้ก็น่าจะหา True Money Wallet ได้อยู่นะครับผมโอเควันนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยเนาะใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้กันเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ